อ้าวสุภาไปไหนครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยด้วยครับผมเชิญนะครับ
อยู่บ้านนาอายขี่ม้าแกบใส่หมวกแงบกางเกงมาริกัน
ได้เลยครับผมจะเชิญ นำ
โชคชะตานี้เหมือนความฝันอยากเป็นมาริกันข้าวบอย
ผู้ชมทางบ้านนะครับ ไป คุยกันถึงประวัติของสุภานะครับ มีมาเป็นอย่างไรนะครับ
หนังขายยาปนเอามาฉายที่วาดลวดลายแบบชานบอนสัน
ชีวิตการเป็นจ็อกกี้ จะได้รู้ครับ ประวัติ ของ
เป็นพระเอกลวดยิงขึงขังยิงกัน
อดีตจ็อกกี้สุภาเป็นอย่างไรนะครับ ครับหลังจากที่เราดูม้าไปแล้วนะครับฟังคำสัมภาษณ์จากสุภาในการเป็นจ็อกกี้ว่าเป็นอย่างไรมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับวงการกีฬาม้าแข่ง อยากเรียนถามนะครับ และความรู้สึกของสุภา
ขอบพระคุณมากครับ ครับยังไงผมก็ขอกราบขอบคุณแฟนอาชา วงการม้าแข่งของเราไม่ใช่วงการพนันนะครับเป็นวงการกีฬา ที่มีเกียรติยศ อย่าไปคิดว่าวงการอาชาของเราเป็นวงการพนัน
ชีวิตการเป็นจ็อกกี้นี่เหนื่อยลำบากยากแสนเข็ญอย่างไรมีปัญหา หรือเดินทางด้วยกลีบกุหลาบไม่ใช่ว่ามาแบบสบายๆไหมครับผม
โอ้ อันนี้ยิ่งหนักเลยครับวงการจ็อกกี้ ของเรา คนเรา ต้องอดทนจริงๆครับต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนที่จะไปชนะใจของคนอื่น อย่างม้าแข่งทุกๆครั้งทุกตัว ผมก็มองเขามีคุณค่า และมี คู่ต่อสู้ทุกๆตัวที่ขึ้นหลังไปด้วยกัน10 กว่าตัวเนี่ยคือเป็นคู่ต่อสู้ทุกตัวผมไม่มอง ใครอยู่ข้างหลังผมเลย ถือว่าวงการกีฬาตรงนี้ท้าทายมาก ใช้เวลาอันน้อยนิด เพื่อคิดในระยะ ในการขี่ม้าเนี่ยเอาอย่างกิโลเศษเนี่ย แค่นาทีเศษเนี่ย ก็ความคิดความอ่านของจ็อกกี้เนี่ยต้องอ่านจิตใจของเพื่อนจ็อกกี้ร่วมชีวิตด้วยกันเนี่ยต้องอ่านได้ว่าเขาจะไปยังไงมาไง เขามีความสามารถ มากน้อยขนาดไหน เราไปดูถูกเขาไม่ได้ วงการจ็อกกี้นี่มีแต่ ฝีมือกันทั้งนั้นครับ ผมขอ บอกจ็อกกี้รุ่นน้องหรือเพื่อนๆบอกจ็อกกี้รุ่นน้องหรือเพื่อนๆหรือเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกัน
ฝากอะไรบ้างฝากอะไรกับรุ่นน้อง
เราจง ช่วยกันสร้าง สีสันให้แก่วงการม้าแข่งของเราให้ดีเพื่อให้ มีชื่อเสียงในครั้งต่อไปอย่าไปทำลาย ชื่อเสียงของวงการม้าเราเลย คนเราจ็อกกี้ที่จะอยู่ยืนหยัดได้นานก็ต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเอง ถึงแม้ทุกวันนี้ มุมมองของคนเล่นมุมมองของแฟนอาชาจะว่าจ็อกกี้แบบไหน แต่จ็อกกี้ก็น้อมรับได้ ความลึกๆมันก็มีอยู่ในใจ กว่าจะมาถึงทุกจุดทุกวันนี้ หนักหนาสาโหดเหลือเกิน
ไม่ใช่สาหัสนะยิ่งโหด
สาโหดไม่ใช่สาหัสสาหัสมันยังพอแก้ไขได้นี่หนักหนาสาโหดจริงๆผ่านอุปสรรคมามากมายครับกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ผมก็ขอฝาก เพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันจงสร้างวงการม้าของเราให้มีสีสันให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
มีอีกหลายข้อนะครับที่เป็นแฟนอาชาท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่ทราบถึงชีวิตนะครับของจ็อกกี้นะครับ ผมในฐานะก็คุกคีนะครับตีโมงกับวงการมาเยอะนะครับเราก็ได้สัมผัสนะครับกับจ็อกกี้บ้างเทรนเนอร์บ้างนะครับในชีวิตของจ็อกกี้จะลำบากมากน้อยเพียงไหนเดี๋ยวผมก็ ฟังสุภาไปบ้างแล้วนะครับ การฝึกปรือนะครับแล้วก็เป็นการสร้างงานไหมเป็นอย่างไรนะครับอยากให้ สุภาอธิบายนิดนึงเพื่อให้ ทางบ้านเขาเข้าใจว่าอาชีพจ็อกกี้นั้นมันเป็นอย่างไรกว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้ครับผม
ครับอาชีพจ็อกกี้นะครับถ้าเรา ยึดมั่นมันก็เป็นอาชีพที่ว่าทำมาหากินได้เลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวได้อยู่ดีมีสุขถ้าเราไม่ทรยศ ต่ออาชีพของตัวเอง อนาคตของเรามันต้องซื่อสัตย์ตรงนี้จ็อกกี้ทุกๆคน ต้องมุ่งมั่น เอาชนะใจตัวเองก่อนที่จะชนะคนอื่นได้ นี่ผมขอฝากไว้ตรงนี้ครับ
ครับก็เป็นอีกบทหนึ่งนะครับที่เราคงจะได้ทราบยิ่งผู้ชมทางบ้านนะครับ ถ้าได้ชมเทปอันนี้แล้วนะครับนี่แหละครับชีวิตจ็อกกี้กว่าจะเกิดมานะครับแล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับเลี้ยงครอบครัวนะครับมีที่มีทางแต่สุภาก็ได้บอกแล้วนะครับ เขาเรียกว่า เป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีเกี่ยวกับวงการจ็อกกี้นะครับครับมีล้มลุกคลุกคลานมาผมก็นี่แหละครับอยากให้เป็นแฟนอาชานะครับหรือท่านผู้มีเกียรติทางบ้านได้รับทราบถึงจุดตรงนี้นะครับแต่ที่เรามาวันนี้ได้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเรามีหัวใจเดียวกันฉะนั้น ท่านทุกท่านนะครับลองมาหัวใจม้ากันบ้างสิครับว่าม้าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับถ้าท่านไม่เข้ามาสัมผัสท่านก็ไม่รู้นะครับครับอย่างนี้ครับกว่าจะ มีที่มีทางสามารถเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่ได้นะครับเขาฝ่าฟันกันมาขนาดไหนวันนี้ก็ได้ยินได้ฟังแบบจะแจ้งแจ้งนะครับฉะนั้นแรงใจที่ให้กำลังใจกับคนผู้นี้นะครับก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วนะครับหลายปีที่ผ่านมาเราก็ได้มาสัมผัสวันนี้เป็นอีกนะครับหนึ่งบทสัมภาษณ์นะครับที่เรานำนะครับต่อเพื่อเป็นแนวทางให้คนรุ่นหลังนะครับรุ่นหลังที่มีอนาคตถ้าอยากจะก้าวมาในอาชีพจ็อกกี้ ได้มีอนาคตที่ก้าวไกลนะครับก็เป็นตัวอย่างดูแบบสุภาซ้ายขวานะครับ ก็นำมาสัมภาษณ์นะครับทุกท่านได้ฟังกันถึงประวัติส่วนตัวลึกๆนะครับมีอะไรไม่พ่อแม่ชื่ออะไร กำเนิดกันมาของ สุภาตั้งแต่เด็กๆนะครับพอจะตอบได้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบได้ไหมครับ
Mella. Prince of Light on the inside, in the centre Heliostatic, and now moving through between horses. Ireland's Call picks it up, and as they being followed in third by Heliostatic on the inside and approaching the straight in the Heritage Stakes, and it's Ireland's Heliostatic, Dynamo Dancer. Then comes Danak on the outside of Danak on the outside, then Quinn Master between horses. Decado makes ground late. Danak now on the near side of Heliostatic. Decado and Quinn Master on the inside as they hit the line. It's desperately close, Heliostatic.